สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Past Forward Podcast นะครับ Podcast ที่จะพาคุณดำดิ่งไปสู่เรื่องราวในประวัติศาสตร์และก็ตำนานทั่วโลกนะครับ ในรูปแบบของ voicecast ในซีรีส์ที่ตอนนี้ผมทำมาเป็นตอนที่เท่าไหร่เราไม่รู้เนี่ย ตอนที่สามไหม ตำนานเทพปกรณัมกรีกนะครับ วันนี้จะพามารู้จักกับหนึ่งในมหาเทพผู้ยิ่งใหญ่แห่งเขาโอลิมปัสอีกเช่นเคยครับ แต่ว่าเป็นชื่อของมหาเทพที่หลายๆคนน่าจะได้ยินกันบ่อยๆนะครับ กับมหาเทพแห่งท้องทะเลนะครับ กับตำนานการสร้างกำแพงเมืองทรอยของเทพเจ้าโพไซดอนครับ พูดถึงเทพเจ้าโพไซดอนนะครับ นี่คือหนึ่งในมหาเทพทั้งสามผู้ยิ่งใหญ่นะครับ แห่งเขาโอลิมปัสนะครับ ซึ่งประกอบด้วยซูส โพไซดอน และก็เฮดิสนะครับ ซูสเนี่ยจะเป็นผู้ปกครองท้องฟ้าและก็สวรรค์นะครับ สัญลักษณ์ก็คือสายฟ้า ส่วนตัวของโพไซดอนเนี่ยเป็นเทพเจ้าแห่งท้องทะเลมหาสมุทรนะครับผม มีสัญลักษณ์ประจำตัวก็คือตรีศูลครับ แล้วก็อีกคนก็คือเฮดิสนะครับผมผู้ปกครองยมโลกจะมีสัญลักษณ์ประจำตัวก็คือเคียวเกี่ยวหญ้านั่นเองฮะ ซึ่งความสามารถของเทพเจ้าโพไซดอนแห่งท้องทะเลเนี่ยฮะ ว่ากันว่ามีอีกสมญานามหนึ่งก็คือ Earth Shaker ครับ หรือก็คือผู้เขย่าโลกครับ ซึ่งนอกจากมีพลังในการควบคุมน้ำแล้วเนี่ย ตัวของโพไซดอนเองยังมีพลังในการควบคุมแผ่นดินด้วยนะครับ วีรกรรมเด่นๆของโพไซดอนเนี่ยเรียกว่ามีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้จะมาพูดถึงหนึ่งในวีรกรรมของโพไซดอนที่เราน่าจะรู้จักกันดีที่สุดครับกับเรื่องราวการสร้างกำแพงเมืองทรอยนะครับ หนึ่งในตำนานที่สำคัญที่แสดงให้เห็นถึงความเกรี้ยวกราด และก็ความเป็นเทพเจ้าผู้ที่ไม่ประนีประนอมของโพไซดอน ในเรื่องการสร้างกำแพงเมืองทรอยเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่ตัวของเทพเจ้าโพไซดอน และก็เทพเจ้าอพอลโลนะครับ ได้ถูกลงโทษโดยเทพซูสนะครับ ให้ไปรับใช้มนุษย์เป็นเวลาหนึ่งปีครับ สาเหตุของการลงโทษนี้เนี่ยมีความแตกต่างกันไปในแต่ละตำนานนะครับผม แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยมักจะกล่าวกันว่าเป็นการลงโทษจากการที่พวกเขาเนี่ยพยายามที่จะล้มล้างอำนาจของซูสครับ หรือไม่ก็เป็นการลงโทษที่โพไซดอนเนี่ยให้ความช่วยเหลือเฮล่าในแผนบางอย่างนะฮะ หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องราวที่ว่าโพไซดอนเนี่ยแอบบอกความลับว่าซูสเนี่ยแอบไปหาสาวคนหนึ่งให้เฮรารู้ครับ ซูสก็เลยลงโทษโพไซดอนนั่นเองครับ